วันนี้โอ๊ตมาเยี่ยมลูกค้าที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าที่โอ๊ตมาเยี่ยมวันนี้ครับเกาหลีมาเองเลย เดี๋ยวเราไปเฉลยกันนะครับว่าท้ายคลิปเขาเป็นใคร และแล้วก็เป็นเหมือนเช่นเคยครับโอ๊ตหลงครับก็เลยต้องมาถามพี่พยาบาลคนนี้น่ารักมากๆ ไม่หลงทางหลงเธอแทนแล้วครับผม ก่อนไปพบลูกค้า ขอไปพบพี่น้ำค้างก่อนหัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลธนบุรี เป็นคนที่น่ารักมาก ครั้งก่อนโอ๊ตมาเดินงงๆอยู่เนี่ยครับพี่น้ำค้างก็พาไปตามจุดต่างๆ โดยที่ไม่ใช่หน้าที่พี่เขาด้วยนะโอ๊ตก็เลยเอาของเอาขนมมาฝากในครั้งนี้ เราไปพบหนุ่มเกาหลี ลูกค้าโอกันดีกว่า เป็นไงครับ น้องพอสน่ารักไหมอันนี้สดใสเลยไหมยิ้มได้เนาะวันสุดท้ายจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้โอ้โหนอนซมเลย วันที่น่ากลัวที่สุดมาถึงแล้ว นั่นก็คือวันที่ใบเสร็จมาถึงห้องนะครับ ยอดค่าใช้จ่ายนอนลงมาไป ห้า คืน หมดไป ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่สุดท้ายเชื่อไหมมีส่วนต่างเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายนอกบัญชีของประกันเนาะ สบายมากถ้ามีประกันเหมาจ่าย ห้า ล้านเล่มนี้